เอาละครับผมเป็นโอกาสแล้วนะครับใครที่กำลังมองหานะครับ ID FIFA Online 4 นะครับแล้วก็ ROV นะที่ราคาถูกคุ้มค่า ID หายาก skin เยอะๆนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับไว้ใจได้1 ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับติดต่อซื้อได้กับแอดมินฟินได้ที่แฟนเพจและก็ Facebook ส่วนตัวได้ที่ description ด้านล่างเลยนะครับบริการรวดเร็วเชื่อใจได้แน่นอนนะครับยังไงรบกวนฝากร้านของแอดมินฟินไว้ด้วยนะครับผมไปชมกับคลิปหลักกันเลยครับ
มาครับจากที่ทุกคนเห็นจากหน้าปกนะฮะวันนี้ผมมาระเบิดทีมครับผมแต่ที่จริงก็เรียกว่าระเบิดไม่ได้หรอกนะเพราะว่า เราเรียกว่าเอาเงินเก็บมาตีบวกแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นการตีบวกซอนฮึงมินฮะ จัดไปเลยครับบวก7 4ตัวนะแล้วก็อะไหล่เพียบครับ หมดนี่ไม่ต่ำกว่าสัก 40,000 M ได้มั้งผมว่า 30,000 กว่าผมจำไม่ได้แต่น่าจะมี 30,000 กว่าแน่ๆนะครับ ก็นี่ฮะเดี๋ยวเรามาลองไล่ตีบวกกันเลยดีกว่าครับมี4รอบนะ โอ้ไม่ได้เอ้ยใช้ได้นี่เพราะว่าเราจะได้ไอ้นั่นด้วยถูกไหมเผื่อได้เป็นบวก9 <laughs> เป็นไปได้ไหมเนี่ย โอ้โหบวก8ทั้ง 50,000 M นี่ถ้าไม่ติดสักตัวนี่หน้าแห้งเลยนะ มาลองดูครับตัวแรกครับ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ มาครับรุย โอ้โห ตัวแรกก็หน้ามืดแล้วฮะ เอ้ามันต้องมีนั่นสิมันต้องมี คืนชีพโบ๊ะคืนชีพกลับมาครับ มาฮะรอบที่2ครับ เดี๋ยวเราจะรอกระพริบบ้างเดี๋ยวเราไม่เคยมีสูตรเดี๋ยวนี้จะลองรอสูตรบ้างนะครับ มาฮะ1ครับ อึ๊บ2ครับ จึ๊บ สี่แล้วไหม4แล้วไหมเมื่อกี้ผมหันไปดูหน้าจอมือถือแป๊บนึงฮะ5ครับ6ครับเอาจริงผมนับถือมากนะคนที่นั่งรอสูตรแบบเนี้ย ผมรอนี่ผมเซ็งแย่เลยนะครับมา7แล้วอีกทีนึง นะ8ปล่อย งึบ ถือ โอ้ แตกอีกแล้ว เดี๋ยวผมขอลองสูตรจอสว่างบ้างมาวันนี้เราจะมาลองสูตรกันให้เยอะๆเลยนะครับ สูตรจอสว่างผมจำได้อันนี้น้องเจมส์ฮะน้องเจมส์สลิกเป็นคนบอกมาฮะ สว่างของภาพ10 โอ้โห มันช่างจ้าซะเหลือเกิน มาครับ เหลืออีก2ทีนะ ทึบ รอเมาส์หายครับรอ cursor หาย มันจะหายไหมเนี่ย หายแล้วปล่อย งึบ สูตรจอสว่างโอ้โห สูตรจอสว่างได้จอมืดมาปวดหัวเลย <laughs> สูตรจอสว่างนั้นได้จอมืดครับ มารอบสุดท้ายแล้วอันนี้ไม่มีไอ้นั่นแล้วนะไม่มีบวก9นะครับเสียคือเสียครับ แต่ว่าเรายังยึดมั่นถือมั่นกับจอสว่างอยู่ครับ ตัวสุดท้ายครับ กดค้างฮะดอเด็กครับดอเด็กคือดีฮะ รอเมาส์หายครับเมาส์หายแล้วเราไปกันเลยครับไป ตัวสุดท้ายติดให้หน่อย ติดโอ้ย มาพอดีมาพอดีเกือบไปแล้ว <laughs> มาครับขอบคุณมากครับทุกคนที่เข้ามาดูนะก็อันนี้เป็นสูตรขำๆนะครับใครอยากลองมั่วทำตามก็ลองดูได้นะครับเอาจริงๆไม่ติดนี่คือแห้งนะเพราะว่าค่าต้นทุนอะไหล่นี่ก็ 30,000 กว่ากับ 40,000 ได้นะครับก็ถ้าเกิดใครเอาชัวร์ก็ซื้อนะครับ <laughs> ถ้าเกิดใครเอาสนุกก็ตีได้ครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไปพบกันใหม่สวัสดีครับ